อย่ามาเด้อ ข้อยขี้อยู่ ข้อยขี้อยู่ พี่น้องเอ้ย เห็ดหลายพี่น้อง มาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ โอ้ ได้เพียบเลยครับพี่น้อง เต็มถังแล้วครับนี่ เต็มคุถังไปเลยครับพี่น้องครับผม สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุขุและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดได้พี่น้องมื้อนี้ นี่ แม่พามา โอ้ นี่ครับ ป่าเห็ดได้พี่น้องนี่ กับแม่พามาเก็บ คุณนะ ป๊าด บางทีพี่น้อง ไม่เบิ่ง
เอ๊ะ
<laughs> อู้ ได้หลายเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าด เบิ่งติล่ะ เห็ดนี่ เพิ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ป๊าด งามๆ ครับผม สุดยอดเลยครับนี่ ให้พี่ให้น้องชมนะครับ มาป่าเห็ดครับวันนี้ เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนี้ นี่เด้อครับ เก็บจังซี่ครับ ผมก็เก็บได้ พี่น้องนี่ ชื่อเห็ดหยังก็คือเห็ดขาเหลืองเนาะแม่เนาะ ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นจั่งใดบุพี่น้องเอ้ย เอิ้นว่าหยังก็แม่ ภาษาฝรั่ง ทุมเพียดสวามว่าซั่นพี่น้อง แม่เพิ่นว่า นี่ครับ มันสิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ อยู่นำจืดๆ จักหน่อยนี่ครับผม นี่ยามเก็บก็ นี่ครับ ดึงขึ้นมาสิพี่น้อง นี่ ทุมเพียดสวามว่าซั่น ทุมเพียดสวาม โอ้ หลายพี่น้อง นี่ เก็บไปผัดใส่ไข่ใส่หยังกินพี่น้องเอ้ย นี่ มาเก็บเห็ด ไปผัดสู่ลูกสู่เมียกินพี่น้อง แต่นี่เห็ดขาวๆ นี่เห็ดหยังบุนี่ บ่กล้ากินหรอกครับ บ่ นี่ แต่เก็บแต่เห็ดขาเหลืองนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ มันสิอยู่นำจั่งซี้ นี่พี่น้อง ผมเอิ้นแต่เห็ดขาเหลืองนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อฝรั่งทุมเพียดสวามว่าซั่นแม่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง นี่ครับ ดอกมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เก็บง่ายอยู่พี่น้อง ผัดใส่ขิงใส่หยังแซ่บๆ ด้วยครับนี่ ครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งป่าเห็ดสวีเดนเนาะพี่น้อง นี่ครับผม แม่นเบิดเลยเด้อครับนี่ นี่ครับนี่ พี่น้อง โอ้ เห็ดเยอะแยะไปหมด พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ดอกสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ พี่ให้น้องชมบรรยากาศป่าเห็ด แม่นเบิดเลยครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ พีหญ้าออกสิพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง มันสิอยู่นำดินจืดน้ำจังซี่แหละครับ นี่พี่น้อง ต้องหยิกโคนๆ มันเด้อครับนี่ ถ้าว่าคันหยิกอันปลายมันหัวมันสิขาดครับ มันสิบ่งาม แม่เพิ่นสอนให้ดอกครับนี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ เด้อพี่น้อง หอยผัดใส่ไข่ใส่หยังนี่ สูตร อย่ามาเด้อ ข้อยขี้อยู่ ข้อยขี้อยู่ พี่น้องเอ้ย เห็ดหลายพี่น้อง มาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ โอ้ ได้เพียบเลยครับพี่น้อง เต็มถังแล้วครับนี่ เต็มคุถังไปเลยครับพี่น้องครับผม เห็ดขาเหลืองพี่น้อง ผัดแซ่บคือหยังเด้อครับนี่ เห็ดขาเหลืองครับผม มาเก็บเห็ดไปผัดให้ลูกชายกินครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ คักปานหยังครับนี่ เต็มถังแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเก็บเห็ดได้เต็มถังเลยครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศเก็บเห็ด พุ้นแม่นเบิดเด้อครับ เห็ดนี่ นี่ครับ เห็ดขาเหลือง เห็ดขาส้มเขาเอิ้นพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ ผัดกินแซ่บครับพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม มาฝากพี่ต้อนน้องดูนะครับ นี่ครับ ผัดใส่อันไข่ นี่ครับพี่น้อง นี่ อู้ เห็ดใหญ่ๆ ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ มันสิอยู่นำจังซี่ครับ อยู่นำจืดๆ จังซี่พี่น้อง แม่นเบิดเด้อครับนี่ นี่พี่น้องนี่ มาฝากพี่ต้อนน้องดูนะครับ เห็ดสวีเดน นี่พี่น้อง เอาไปแกงใส่ไส้กรอกใส่ไก่ ผัดกะแซ่บ แกงกะอร่อย ครับผม แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ เขาซื้อกันโลหนึ่งเท่าไหร่บุนี่ผมว่า เห็นแม่เพิ่นว่าโลหนึ่งก็สิประมาณ 170 นี่ครับ 170 โครนว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง มาฝากพี่ต้อนน้องดู นี่ป่าสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ป่าเก็บเห็ด ครับผมพี่น้อง อันนี้กันยุงด้วยครับนี่ ยามอันเข้าป่านี่ครับปุ๊บ กันหยอกกันยุงบ่ให้ยุงหรือแมงวีตอมนะครับผม นี่ครับผม สู่ลูกกิน ลูกชายน้อยมักๆ เด้อครับนี่ ลูกชายใหญ่ก็มักเกินครับ ผัดกินครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาบรรยากาศเก็บเห็ดมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง พุ้น แม่กับเฮียป้อมเพิ่นก็มาคือกันครับ เพิ่นพามาเก็บพี่น้องเอ้ย บ่าวอุบลมาผู้เดียวมาบ่เป็นดอกพี่น้อง นี่ครับ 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 มันจะอยู่จังซี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดขาเหลืองพี่น้องเอ้ย หรือทุ่มเพียดจวามว่าซั่น เพิ่นว่า มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผม พูน ไปเอาคุมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ พี่ แม่นบ่แม่ ครับผม ครับ นี่เด้อพี่น้อง หญ้าบ่เอาเด้อพี่น้อง เอาแต่เห็ดครับนี่พี่น้อง มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผม พูน พี่น้องเอ้ย แม่นครับ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับนี่ ไปผัดใส่ขอกใส่ไข่ กินแซ่บเป็นหยังไงพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง มาฝากพี่ต้อนน้องเบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ดในป่าสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมครับผม นี่แหละครับเนาะพี่น้อง เพียงซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม พาพี่พาน้องไปเบิ่งคลิปหน้าคลิปในเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง พบแต่ความสุขคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้อง สวีดับสวัสดีครับผม
เบิ่งแล้วม่วน ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง